งานการบริหารงานในโรงเรียน ในการลงพื้นที่ติดตามการพัฒนาตามโครงการ การพัฒนาสมรรถนะการบริหารสถานศึกษามิติใหม่ ในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ของนายมานพมนัสรองผู้อำนวยการโรงเรียนสร้างนกทาวิทยาคม วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานี อำนาจเจริญ ขอบข่ายงานตามกลุ่มบริหารงานทั้ง สี่ กลุ่มงานดังนี้ หนึ่ง กลุ่มงานบริหารวิชาการ ได้รับคำสั่งจากท่านผู้อำนวยการ ให้ร่วมจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ร่วมจัดประชุมครูเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาศักยภาพครู ในการใช้ชุดพัฒนาความฉลาดรู้ ด้านการอ่าน คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเกมิฟิเคชัน เพื่อพัฒนาสมรรถนะความฉลาดรู้ของผู้เรียน ตามแนวทางพิซซ่า มีส่วนร่วมนิเทศ กำกับ ติดตามและประเมินผล การจัดการเรียนรู้ของครู โดยจัดกิจกรรมนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ทุกภาคเรียน ร่วมจัดทำและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนสร้างนกทาวิทยาคม ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ประสานงาน ติดตามข้อมูล สถิติ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนแยกตามระดับชั้น และกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อเป็นข้อมูลในการพัฒนาและยกระดับผลสัมฤทธิ์ต่อไป
สอง กลุ่มงานบริหารงบประมาณ หนึ่ง ได้รับคำสั่งจากท่านผู้อำนวยการ ร่วมจัดทำแผนปฏิบัติการและปฏิทินปฏิบัติงานของกลุ่มบริหารงบประมาณ สอง ร่วมจัดทำนโยบายปฏิบัติการ Operation Policy โดยให้อยู่ในกรอบนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สาม ร่วมประชุม วางแผนการจัดทำแผนกลยุทธ์ของสถานศึกษา ระยะ สาม ปี สี่ ร่วมประชุม วางแผนการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา ห้า ประสานงานในการกำกับ ดูแล ตรวจสอบ ติดตามประเมินผลงานหรือโครงการของโรงเรียนให้เป็นไปตามปฏิทินการปฏิบัติงาน หก ประสานงาน ติดตาม กำกับดูแลการใช้งบประมาณ ให้เป็นไปตามโครงการในแผนปฏิบัติการของโรงเรียน เจ็ด ร่วมจัดทำรายละเอียดงบประมาณ แผนงาน งานโครงการให้สอดคล้องกับผลผลิต และผลลัพธ์ตามตัวชี้วัดความสำเร็จของสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานรับรองมาตรฐานการศึกษา และประเมินคุณภาพการศึกษา ร่วมจัดทำรายงานทางการเงินของสถานศึกษา จัดทำหลักฐานทางการเงิน ให้เป็นไปตามระเบียบที่กระทรวงการคลังกำหนด และรับการตรวจสอบ และชี้แนะการบริหารจัดการด้านงบประมาณ จากหน่วยตรวจสอบภายในของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานี อำนาจเจริญ เป็นต้น
สาม กลุ่มงานบริหารบุคคล มีส่วนร่วมในการออกเป็นคำสั่งในการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆ ภายในสถานศึกษาของคณะครู และออกประกาศต่างๆ ให้สอดคล้องตามนโยบาย และให้เป็นไปตามระเบียบราชการ ร่วมปฐมนิเทศบุคลากรของโรงเรียนสร้างนกทาวิทยาคม เกี่ยวกับการปฏิบัติตามระเบียบการปฏิบัติงานในโรงเรียน ได้ควบคุม กำกับ ติดตาม และนิเทศบุคลากรให้ปฏิบัติงานเต็มความสามารถ และเป็นไปตามจุดประสงค์ของโรงเรียนที่กำหนดไว้ จัดการอบรมเพื่อพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียนสร้างนกทาวิทยาคมอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมให้คณะครูให้ได้เข้ารับการอบรมจากหน่วยงานต้นสังกัด หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อส่งเสริมและพัฒนาในวิชาชีพของครู ในโรงเรียนสร้างนกทาวิทยาคมทุกคน ร่วมจัดทำแผนอัตรากำลังข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนสร้างนกทาวิทยาคม โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาตามข้อตกลงและผลการปฏิบัติงานประจำปี ร่วมพิจารณาการเลื่อนขั้นเงินเดือนของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนสร้างนกทาวิทยาคม เป็นต้น
กลุ่มงานบริหารทั่วไป หนึ่ง ปฏิบัติตามคำสั่งของท่านผู้อำนวยการ ในการควบคุมดูแลงานอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม ให้มีความสะอาด สวยงาม และปลอดภัย จัดทำโครงการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ร่วมกับคณะครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นไปตามองค์ประกอบของโครงการ ร่วมพัฒนาปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำให้ใช้อย่างสบาย สะอาด สะดวก สวยงาม และถูกสุขลักษณะ สนองนโยบาย และรับการประเมินตามโครงการ สุขาดีมีความสุข จัดทำโครงการสถานศึกษาสีขาว เพื่อเข้ารับการประเมินรางวัลเสมาปปสดีเด่นระดับเพชร ร่วมออกแนะแนวการศึกษาต่อ และรับนักเรียนเข้าเรียนในสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ร่วมในการสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โดยจัดกิจกรรมสร้างความร่วมมือกับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เช่น การประชุมผู้ปกครอง และกิจกรรมโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน หรือจังหวัดเคลื่อนที่เป็นต้น ร่วมนำคณะครู นักเรียนแกนนำ ร่วมบำเพ็ญประโยชน์ และเป็นจิตอาสาในการบริการชุมชนอย่างต่อเนื่อง ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ในการเข้ามาให้ความรู้และจัดกิจกรรมให้แก่นักเรียน ร่วมจัดกิจกรรมทัศนศึกษาให้กับนักเรียน ได้เรียนรู้แหล่งเรียนรู้ต่างๆ ร่วมจัดทำคู่มือระเบียบของโรงเรียน ออกแบบกิจกรรม ดูแล ควบคุมระเบียบวินัย และความประพฤติของนักเรียนในโรงเรียนสร้างนกทาวิทยาคม